同学们大家好สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดที่ยากกว่าเดิม จะไม่ใช่แต่เฉพาะคำศัพท์เท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะเป็นประโยคเลยนะคะ ซึ่งประโยคของมันเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่มาจากบทที่2ซึ่งไม่ยากเลยแต่ก่อนอื่นเราก็ยังคงต้องจดจำคำศัพท์กันก่อนนะคะ ตอนนี้เด็กๆอ่านตามจอเหล่าซือนะคะ老师老师我我姐姐姐姐他他妹妹妹妹学生学生你你แล้วเด็กๆบอกจอเหล่าซือหน่อยค่ะเหล่าซือแปลว่าอะไรคะเหล่าซือแปลว่า คุณครูนะคะจอเหล่าซือถามเพื่อนๆในห้องว่าเอ๊ะจำคำศัพท์คำนี้ได้ยังไงเพื่อนบอกว่ามีสระเอ้า แล้วก็บางคนก็บอกว่านี่จำตัวจีนเหมือนมีไม้เรียวเยอะแยะเลย มีไม้เรียวตรงนี้ไม้ชี้กระดานไม้พิเศษนั่นเองนะคะ ก็จำแบบนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะต่อไปหัวตัวมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยใช่ไหมคะอู้ขีดเยอะมากเลยขีดแบบนี้แบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญตัววูตัวเนี้ยเหมือนเสียงในภาษาอังกฤษเลยคือตัววอแหวนนะคะในภาษาพินอินภาษาจีนก็จะออกเสียงว่าวูออกเสียงเป็นวอแหวนเหมือนกันมันเทียบเสียงได้เป็นสระอูฉะนั้นอูผสมโอ อูโออูโออูโอได้สระอัวนะคะวูอัววัว上我นั่นเองค่ะต่อไปเจียเจียแปลว่าพี่สาวซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเค้กอยู่3ชั้นแบบนี้นะคะเพื่อนก็บอกจำได้ตรงนี้หรือจำที่สระเอียนะคะตัวเจเจอเจเจอภาษาจีนออกเสียงว่าจีนะคะ ออกเสียงคล้ายๆกันเลยนะคะจีเอียเจีย上เจีย ต่อไปทา ทามีสระอาแล้วข้างหน้าคือตัวที่เธอออกเสียงทอทหารเหมือนภาษาอังกฤษ เหมือนกันเลยภาษาอังกฤษก็จะอ่านว่าทาเหมือนกันเพียงแต่ว่าภาษาอังกฤษจะไม่มีวรรณยุกต์ข้างบนแต่ภาษาจีนมีนะคะฉะนั้นเธออาทายินทานะคะออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษเลยและมันแปลว่าเขาที่เป็นผู้ชายเพราะว่ามีเหรินจื้อผางอยู่ข้างหน้ามีคนอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าผู้หญิงจะมีคำว่าหนีที่แปลว่าผู้หญิงด้วยนะคะต่อไปค่ะไม่เหมยแปลว่าพี่สาวอุ้ยไม่ใช่ไม่เหมยแปลว่าน้องสาวนะคะก็จำที่ มีผู้หญิงอยู่ แล้วก็น้องสาวชอบใส่กระโปรงจำได้ง่าย ๆ หรือตัวมัว หรือเอ็มเมอร์มอม้าออกเสียงเหมือนกันนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่ามัวมอม้า แล้วก็อยู่กับสระเอยมัวเอยเมยชี่ไม่ไม่เมยแปลว่าน้องสาว ตัวต่อไปค่ะ学生ตัวนี้จริงๆแล้วมันคือสระอืแต่ว่ามันอยู่กับตัว x เนี่ย มันก็เลยจะไม่มีจุดๆให้เห็นนะคะ ออกเสียง c เยเสยางเสแล้วก็มีชื่อเอิงเซิงมีสระเอิงที่จระซือสอนเด็กๆไปแล้วนะคะ สระเอิงตัวนี้จะไม่มีวรรณยุกต์เด็กๆเห็นไหม ไม่มีวรรณยุกต์อยู่บนหัวเลย ฉะนั้นให้ออกเสียงเป็นเสียงเบา学生学生จะไม่学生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 ไม่ใช่เลยนะคะออกเสียงว่า学生มีเพื่อนบอกว่าจำได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนใส่หมวกอยู่ แล้วก็มีผมสามเส้นอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวจืดข้างล่าง แปลว่าเด็กชายนั่นเองนะคะจารย์เคยบอกเด็กๆไปแล้วเนาะ学生แปลว่า นักเรียนนะคะ ต่อไปหนี ตัวนี้ก็จำยากเนาะแน่นอนมีคนอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ n ใช่ไหม n เป็นนอหนู ส่วนภาษาจีนออกเสียงว่าเนอยู่กับสระอีเนอีนีเนอีนีชางหนีหนีแปลว่า เธอนะคะ ทีนี้จรสึจะถามเด็กๆนะคำถามเมื่อวานเลยนะคะ哪个ตัวไหน哪个哪个是นักเรียน ตัวไหนคือนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอก一二三四五六七哪个是นักเรียน คือ六นะคะ หมายเลข6ตัวต่อไป哪个是ฉัน ฉัน ฉันก็คือเลข2นะคะ ตอบให้ทันจอเราซื้อเฉลยนะ ต่อไป哪个是เขา เขาที่เป็นผู้ชายซื่อเลข4ค่ะ ต่อไป哪个是น้องสาว น้องสาวตัวไหนคะ哪个นะน้องสาวชอบใส่กระโปรงเลข5นั่นเอง ต่อไปค่ะ เหลือเลข1กับเลข3นะคะ哪个是พี่สาว ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เลข3นั่นเอง ฉะนั้น哪个เหลือ2ตัวละ哪个是คุณครู เลข1ค่ะ ส่วนเลขสุดท้ายอ่านว่าหนีเนอีนิชางนี้ แปลว่า เธอนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้จอเราจะเพิ่มมาหนึ่งคำคือตัวเนี้ย คุ้นๆไหมคะ เคยเจอที่ไหนมาก่อนไหมคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าชื่อ คุ้นๆไหมเอ่ย เราเจอในบทที่สองค่ะลูก นี่ไงจำได้ไหมคะ ที่จอร์ซื้อสอนเด็กๆไปมีคำว่าชื่ออยู่ตรงนี้ อ่านตามจอร์ซื้อนะ这是熊猫这是熊猫กับ那是熊猫那是熊猫这是熊猫แปลว่า นี่คือหมีแพนด้า那是熊猫แปลว่า นั่นคือหมีแพนด้า ซึ่งจอร์ซื้อถามเด็กๆว่า ชื่อตัวตรงกลางเนี่ย แปลว่าอะไร เอาใหม่นะ这是熊猫แปลว่า นี่คือหมีแพนด้า那是熊猫แปลว่า นั่นคือหมีแพนด้าคำตอบคือ是ตัวเดียวแปลว่า เป็นหรือคือนะคะ那是นั่นคือ这是นี่คือนั่นเอง是ตัวเดียวแปลว่า คือนะคะ ทีนี้จารซือจะเอามารวมกับคำศัพท์ของบทที่3ที่จารซือเพิ่งสอนไปอ่ะดูซิ我是姐姐ประโยคนี้เด็กๆจะแปลว่าอะไรคะ我แปลว่า ฉัน是แปลว่าคือ姐姐แปลว่า พี่สาว ฉะนั้น我是姐姐แปลว่า ฉันคือพี่สาวนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ我是老师我是老师แปลว่า แปลก่อนจะเราซื้อเฉลยค่ะ我是老师แปลว่า ฉันคือคุณครูนะคะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ประโยคต่อไป我是学生我是学生แปลว่า ฉันคือนักเรียนนั่นเองค่ะ ประโยคสุดท้ายค่ะ我是妹妹我是妹妹แปลว่า ฉันคือน้องสาว มีใครถูกทุกข้อไหมคะ เก่งมากเลย ประโยคต่อไปจอร์ซไม่อ่านให้นะคะ บางคนจำที่เสียง ไม่ได้จำที่ตัวอักษร ฉะนั้นฝึกดูที่ตัวอักษรด้วย ไม่อย่างนั้นจะทำข้อสอบไม่ได้คะแนนนะคะอ่ะประโยคนี้ค่ะ แปลว่าอะไรดีคะ ประโยคนี้แปลว่า ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกประโยคนี้แปลว่า ฉันคือคุณครูนะคะ ขออีกสักประโยคนะคะ我是จอย แปลว่าอะไรดีคะ我是จอยแปลว่า คุ้นๆไหมล่ะประโยคนี้ประโยคที่เด็กๆวาดรูปตัวเองในกรอบอะค่ะ ใช่ไหมเมื่อวานอะที่เด็กๆวาดรูปตัวเอง แล้วก็เขียนคำว่า我是แล้วก็จะซื้อให้เด็กๆใส่ชื่อเล่นของตัวเองนั่นเองนะคะ แปลว่า ฉันคือตึ๊ดๆก็คือชื่อเล่นของเรา อย่างเช่น我是จอยก็แปลว่าฉันคือจอยหรือฉันชื่อจอยนั่นเองนะคะมาวันนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ หน้า 22 กับหน้า 23 ค่ะ เด็กๆจะเจอเพื่อนทั้งหมด 6 คน เพื่อน 6 คนนี้เขามีชื่อด้วยนะคะ คนแรกอ่านตามนะหลานหลาน หลานหลาน เหมยเหมย เหมยเหมยหมิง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  ลี่ลี่ ลี่ลี่ ตูลา ตูลา ติงติง ติงติงจำชื่อเพื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราจะเจอเขาจนจบป.6 อุ้ยจนถึงมัธยมเลย เพราะว่าหนังสือโรงเรียนเราจะใช้สัมผัสภาษาจีนจนถึงมัธยมเลยนะคะอ่ะ เสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จนะจะเราอนุญาตให้ระบายสีได้ สวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่า งานจอเราซื้อวันนี้ไม่ได้แค่ระบายสีนะ ข้างล่างลูกดูข้างล่างสิ เพื่อนทั้ง6คนของเราใส่หน้ากากหมดเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครคือใครอะลูก ดูจากตรงไหนดีคะ ดูจากตรงนี้ไง เสื้อผ้าใช่ไหมคะ บางคนบอกดูรองเท้า บางคนก็บอกว่าดูที่เสื้อ ดูที่กระโปรงได้หมดเลย แล้วมาดูคนแรกลูก เขาแนะนำตัวเองค่ะว่า我是明明我是明明แปลว่า ฉันคือหมิงหมิง เราก็จะประโยคของหมิงหมิงเนี่ยมาแนะนำตัวเองให้ทุกๆคนนะคะ เด็กๆก็ เขียน我是เข้าไปเลียนแบบของหมิงหมิงเลย我是แล้วเด็กๆดูซิว่าคนนี้ชื่ออะไร เขาเป็นคนไหนลูก คนที่1 2 3 4 5หรือว่า6คนไหนคะ เจอไหม นี่ใส่เสื้อเอี้ยมแบบเนี้ย ชุดกระโปรงเอี้ยม เป็นคนที่หนึ่งค่ะ คนที่หนึ่งชื่อว่าหลานหลาน ฉะนั้นเราก็จับชื่อหลานหลานของเขามาเติมเป็น我是หลานหลานนั่นเอง ง่ายไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะ ประโยคพินอินเนี่ยเหมือนภาษาอังกฤษเป๊ะเลย คือนำหน้าด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ท้ายประโยคมีจุด full stop และระหว่างคำจะต้องมีช่องว่างด้วย เขาไม่เขียนติดกันนะคะ ถ้าเขียนติดกันนี่อ่านไม่รู้เรื่องละ บางคนเขียนมาให้เจ้าซื้อแบบเนี้ย我是หลานหลานแบบเนี้ยโอ้เวลาจอเราซื้อตรวจก็ปวดหัวเลย ฉะนั้นเด็กๆต้องเขียนแยกออกจากกันนะคะ แล้วก็มีจุดด้วย ชื่อคนชื่อสถานที่เขาจะเขียนนำหน้าด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อย่าลืมนะอ่ะ我是หลานหลานไปละ ต่อไปคนนี้แหละลูก ก็ไม่ยากเลย เราก็เอา我是มาก่อน เลียนแบบเขา我是แล้วใส่ชื่อของคนเนี้ย แต่จอเราซื้อไม่บอกนะ ว่าเด็กๆจะเติมชื่ออะไร เด็กๆจะต้องขึ้นไปดูข้างบนเองนะคะหนังสือของหนู ขึ้นไปดูว่าเขาชื่ออะไรสังเกตจากเสื้อผ้า ขออีกหนึ่งหน้าได้ไหมคะจอเราซื้อเย้าเย่เปิดไปหน้า 24 ค่ะ ถ้าทำเสร็จค่อยระบายนะ ขอหน้านี้ค่ะ เคยฝึกเขียนหรือยังคะ เคยแล้วนะคะเมื่อวาน ตัวปลากับตัวเหริน ตัวปลากับตัวเหรินต่างกันตรงนี้เห็นไหมขีดข้างหน้าจะสั้น แต่ตัวเหรินข้างหน้าจะยาว วางตำแหน่งไม่เหมือนกันนะคะ แต่วิธีเขียนเหมือนกันคือ ตวาดซ้ายก่อนตวาดขวา ตวาดซ้ายก่อนตวาดขวา เด็กๆเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ข้างล่างค่ะ ตวาดซ้ายก่อนตวาดขวา ตวาดซ้ายก่อนตวาดขวา ถ้าหนูทำหน้านี้เสร็จแล้ว กลับไปทำหน้าเดิมหน้านี้ได้เลยนะคะ จะแคปหน้าจอไว้หรือว่าพอสไว้ก็ได้ แต่เชื่อว่าเด็กๆเก่งมาก เด็กๆจะต้องทำได้เองนะคะ เป็นกองเชียร์เจ๊เหยาเจ๊เหยาเจ๊เหยาเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปสองหน้านี้แชะส่งจอยเราซื้อในอัลบั้มส่งงานจีนได้เลยนะคะ หรือใครจะส่งในไลน์ส่วนตัวจอยเราซื้อก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ บ๊ายบายค่ะ 再见。